Hunter Art Long Sword อาวุธดาบยาวที่สาวๆพากันกรีดกรีดร้องจนเสียงแหบเสียงแห้งเหมือนนักล่าสายนอนแมวอย่างเราเราได้จับมันโอ้โหสวัสดีครับก็มีที่เคยกับลุงมอสนอนแมวมากับเกม Monster Hunter ในภาค Generation Ultimate นำเสนอ Hunter Art ของอาวุธดาบยาว จะเท่จะโหดขนาดไหนไปชมกันกับซีอาร์ตหลักลุยกันเลย หนึ่ง ซากุระสแลชโยกตัวถอยหลังแล้วสะบัดดาบฟาดฟัน สร้างคลื่นพลังดอกซากุระสะบัดโปรยปลายตามสายลม การฟาดฟันเป็นวงกลมแนวนอน skill ออกเร็วทันใจว่องไวสุดๆ ระยะการทำลายล้างค่อนข้างกว้างและได้ระยะโจมตีที่ไกลใช้งานได้ง่ายมากๆปลดล็อกให้ใช้กันตั้งแต่ต้นเลย ระดับสองจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นและปลดล็อกที่ quest หมู่บ้านสี่ดาวจากการเจ้านกฮูกตาโตหรือจะเป็น quest hub สามดาวจากการเจ้านกเขียวไฟฟ้าซาราเฮโย และสุดยอด skill ซากุระเบ่งบานตามตำนานญี่ปุ่นจะปลดล็อกที่ quest hub เจ็ดดาวมังกรเฒ่าแห่งสายหมอกเจ้าคิงขาเคมลอสนั่นเอง สอง ฮันเทนสปิริตรวบรวมพลังวิญญาณของเราให้เต็มหลอดจากนั้นตั้งสมาธิแล้วทำการกวัดแกว่งดาบให้ตั้งฉากกับพื้นปลดปล่อยคลื่นพลังเคลือบลงไปในตัวดาบโดยแสงออร่าสีฟ้าจากนั้นเข้าสู่ร่างซามูไรไร้แรงโน้มถ่วงที่สามารถใช้ combo ต่อเนื่องได้ไม่จำกัดในชั่วขณะเวลาหนึ่งปลดล็อกที่ quest หมู่บ้านสามดาวจากการเจ้ากบแดงหรือจะเป็น quest hub สามดาวจัดการเจ้านกเขียวสายฟ้าก็ได้การปลดล็อก skill ระดับที่สองให้เราทำ quest hub สามดาวจากการเจ้าไทเร็กที่จะต้องบอกเลยว่าเสียงคำรามพี่แกปวดหูเอาเรื่องสุดท้ายกับการปลดล็อก skill ระดับสามวิญญาณและแรงโน้มถ่วงที่จะควงดาบฟาดฟันได้ยาวนานขึ้นบอกได้เลยว่าเถื่อนสุดๆไม่ใช่ skill นะจ๊ะแต่เป็น monster ที่ปลดล็อกนี่แหละเราต้องทำ quest ที่ชื่อว่า Topple the Monarch การโค่นล้มกษัตริย์จะต้องสะบัดดาบสู้กับเจ้าชินโนเกอร์ที่ quest hub หกดาวจัดกันยาวๆปลดล็อกกันมาให้ได้ สาม Critical Jungle การยกดาบขึ้นมาปัดป้องด้วยจิตใจที่สงบสร้างสมาธิในระยะเวลาสั้นๆ หากในจังหวะนี้มีการโจมตีต่างๆเข้ามาปะทะรับประกันได้ว่าดาบของเราจะสะบัดสวนกลับการโจมตีได้รุนแรงมากๆ แต่การใช้งานก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นในการใช้งานช่วงแรกๆ skill แอนิเมชันออกค่อนข้างไวการเก็บเกจก็ค่อนข้างช้าบางครั้งก็แอบรู้สึกว่าถ้า skill มันไม่ค่อยจะสะใจเลยยิ่งกดผิดจังหวะอีกคือแบบโอ้ยหัวจะปวดปลดล็อกที่ quest หมู่บ้านสองดาวจากการเจ้าหัวหน้าแก๊งเจ้าวาชาโอจอมกระโดดหนึ่งตัวหรือจะเป็น quest hub สองดาวจัดการเจ้าฟันฟอนกา เลเวลสองปลดล็อกโดยการที่เราจะต้องเก็บแต้ม quest ที่ทำ quest ในหมู่บ้านยาคุโมะให้ได้สี่ร้อยแต้มขึ้นไปเอาง่ายๆรับ quest กันรัวๆนั่นเอง และระดับสุดท้ายสมาธิสั่งตายลวดลายคลื่นพลังปีศาจกับการทำภารกิจ The Hunter Game การจัดการแก๊ง monster ธาตุน้ำที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดสุดๆปลดล็อกที่ quest hub เจ็ดดาว สี่ Devouring Demon การปลุกพลังปีศาจในดาบซามูไรที่เพิ่มพลังการโจมตีอย่างมหาศาลแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสังเวยพลังชีวิตของตนเองลงเรื่อยๆ มีทางเดียวที่จะไม่ให้ดาบปีศาจกัดกินพลังหลอดเลือดของเรานั่นก็คือเราจะต้องใช้ดาบปีศาจโจมตี monster อย่างต่อเนื่อง ดาบนั้นก็จะไปดูดพลังชีวิตจาก monster แทน แถมมันยังสามารถนำมาแบ่งปันผู้ที่ใช้ดาบนั้นได้อีกด้วย เรียกได้เลยว่าปีศาจคลั่งกับพลังเกิน limit การใช้งานไม่ยากแต่การควบคุมพลังนี่สิโคตรจะยากปลดล็อกที่ quest หมู่บ้านเจ็ดดาวจากการเจ้าคอนกาลาล่า ลิงตดผู้อำมหิต หรือจะเป็น quest hub เจ็ดดาวทักษะระดับตำนานจากการเจ้าเดียวบอสจอมพุ่งชน ระดับเลเวล สอง ปลดล็อกที่ quest hub จี สอง ดาว จัดการเจ้าราเทียนหนึ่งตัว และสุดท้ายกับพลังปีศาจขั้นสุดระดับ สาม จะปลดล็อกที่ quest จี สี่ ดาวจากการเจ้าคอนกาลาล่านาคาคุก้าและเจ้าไฮเปอร์มิซิซุเนะ จบกันไปแล้วกับสี่ Hunter Art ของดาบยาวเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเท่ถูกใจกันหรือเปล่า ส่วนใครที่ไม่ใช่สายนี้ก็รอชม Hunter Art ของสายอาชีพอื่นกันต่อได้เลย เพียงกดไลค์กด Subscribe ให้กับลุงมดไว้เป็นอันพอ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ